ผัดวุ้นเส้นที่น้องชอบ <laughs> กินข้าวได้บ่หลายดอก กินเข้าไปแล้วก็ติดซีกฟัน อ๋อ กินฟักไหม
อืม
กินบวบ มันอร่อยจังเลยอ่ะ รู้อย่างเงี้ย กินนานแล้ว เฮ้ย ขวม <laughs> ถ้วยเข้าซะแล้ว เอา อย่าบอกนะว่าอิ่มแล้ว อ้อม <laughs> มันเป็นบวบ บวบหรือฟัก
บวบ
มันเป็นบวบเหลี่ยมที่อร่อยมากๆเลย อ๋อ เอา
เคี้ยวไม่ละเอียด
ค่อยๆเคี้ยว Nammon ค่อยๆเคี้ยว อ้อม <laughs> เด็กหัวล้านนี่หว่า โอ้ย ทั้งกินทั้งเหีย อ้อม บัว อ๋อ แต่แข้งใส่คักๆ นี่ วุ้นเส้นยาวด้วย เอ้ย เอามันคักๆ Nammon อ้าย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ว้าว ไอ้อารมณ์ไหนนี่กินแล้วคายทิ้ง กินแล้วคายทิ้งไง มันเคี้ยวไม่ละเอียดเหรอ หรือว่าไม่มีฟัน <laughs> เบิ่งยาย เห็นยายอยู่ในห้อง
กินกินกิน
นะตั้งใจ
ยายบอกว่ากินข้าว ตั้งใจกินข้าว
Nammon คุณยายไปไหนลูก
นั่น คุณยายมาหนุน
กินข้าวแล้วค่อยกินนม
น้องไม่ได้มาด้วยเลย
ไปวะ
มาแล้ว
ไป
ไปพร้อมกันวะ
เขาอันเจ้าค่อยไปโต เขาไปที่หลังโตสิไปสันใส่ท้องน่ะ
ดี จ้า
ไปไปเออไปก่อนไป
ไปก่อนเด้อเสร็จเด้อ
เออไป เออไป
อุ้ยพี่ Nammon กันเลยไม่เลยเหรอเนี่ย
ร้านเดียวร้านเดียว ร้านเดียว
หลานเอาไว้แล้ว
ไปเอาแม่มัน
แม่มันโอ้ยพี่มัน
พอมา
พอมาเมื่อคืนนี่
น้องไม่ได้มา น้องกินข้าวเหมือนกัน
อ๋อ
เขาเลยสบาย
พอเขามาเมื่อคืนนี่แต่ว่าไปทำงานอีกแล้ว
เย่ เอาไปที่แล้ว
มื้อยังอีกยังมาแล้วยังอีกเลิกมาอีก
ยังมาอีก
เออ น้องอีฝากมาน้องอีมอมมูลได้จุยไปใน อยู่ เขาลูกเขา ไลน์ไปหาเขาเขาเลยส่งเงินมา500ว่าซั่นว่า
ไป ไปดังขาอยู่หันเดี๋ยวเขาแบบแล้วอีก
เออ มันมีเก้าอี้ยืนวะ
เออมีเก้าอี้พอดี
เตียนั่นครบไหว้พระพร้อม
เออนั่นล่ะ กับอันนี้ก็ไปก่อนพอดีล่ะ
สวดน้ำพร้อม ไปก้อนเตี๋ย ตามมาเด้อเถอะเด้อเอา
ไป
เออเดี๋ยวเขาตามไป
พี่น้ำมนต์
หมดเลย
แม่หนู
โอ้
เดี๋ยวตามไป
ยได้กินอะไรล่ะทีเนี้ย โอ้ยเก่งเลยตัวใหญ่กว่าน้องเลย กินเยอะๆนะลูกนะ
ไปตัวถ่ายไปนั่งถ่ายเดี๋ยวเขาแต่งตัวใส่กางเกงกัน
จ้า แตงโกจ้า
เขาใส่แต่งตัว ไงอ่ะ
กินเห็นหลงดิ Nammon
เมื่อย <laughs> เมื่อย เมื่อย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเมื่อย
กินไปหกไป